สี่ค่ะ สองหมูนี่คือเครื่องตาค่ะพี่น้อง ป๊าด เนี่ยเพิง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  คนแม่ของสอนอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย เอาเบิ่งเพิ่นออกค่ะ งามค่ะค่ะพี่น้อง สองดอกนี้ก่อนนะจ้า ค่ะ เห็ดผึ้งนกยูงค่ะป๊าดพี่ ป๊าดค่ะพี่น้องเนี่ย เนี่ยคุณนะคะ เอาค่ะพี่น้องวรรณภาในกังโฮมเก็บเห็ดเด้อ งามคักเนี่ย สุดยอดเลยค่ะอืมตัดเอาสิ วันนี้ค่ะพี่น้องทั้งไข่ทั้งจุ่มมืดคืออยู่ไก่แท้หมูเพิ่นเนาะ มาหันดอกบานมานี่ไข่เพิ่นค่ะพี่น้องป้า ดีเด้อ เสียงงัวเขาเจ้าป้องแรงป้องแรงอยู่เนาะ สวัสดีค่ะมาเจอกับวรรณภาพาลุย จังหวัดแม่ฮ่องสอนอำเภอแม่สะเลียงเด้อค่ะไปลุ้นน้ำกันจ้ามือนี้สิมันคือหมู่วานบ่เนาะค่ะเนาะไปไปน้ำกันค่ะ มาเบิงมาเบิง นี่แม่แหลม
อื
เอา
ม
ตีลังกาลงแม่หมูละ
อืม ปา ดมางามแท้
สี่ค่ะ สองหมูนี่คือเครื่องตาค่ะพี่น้อง ป๊าด เนี่ยป๊าดพอข่อยมากมากจังสิ งามคักพออีกเด้อ ตะมุตะมิ เอาละ สองดอกน้ำกันค่ะเห็ดเผิงเห็ดเผิงเห็ดเผิงนกยูงค่ะพี่น้อง เผิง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  งามคักอุ้ยเหลืองไม่หุยคักเนี่ย เท เร จะไอ งามทอยอด งามคือคนแม่ของสอนอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย คุณน่ะขากะยาวขาวอวบ เออจ้ามาฟ้อนอ้อมหมูเห็ดน้ำกันพี่น้อง สุดยอด ธรรมชาติมากเลย ป๊าดพี่น้องค่ะ ป๊าดบางดอกนี่ เหลืองเออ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  ป๊าด หือนั่นแทนใหญ่หลาย ป๊าดขาไหม ตาสะอ่อนแท้ แดดกระซองเพิ่น ป๊าดเลี้ยงใส่ลายขึ้น อันนี้มุมล่างเนาะค่ะเนาะพูนะ เราไปฟังสูงสูงหุ่นผู้ใดบุ เทเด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  หมู่หนึ่งเด้อจ้าพี่น้องออกจุ่มกันเลย พี่ใครหน่อยๆนี่ ความสวยงามจ้าพี่น้องงามคักงามเนี่ยออกน้ำต้นน้ำเกี้ยงเด้อค่ะ งามคัก นี่ หมานอีกแล้ว พี่น้องเอ้ยเบิง โกโดเกเดรุ่นเดียวกันเมิดเลยมีแต่ตุ้มตุ่มทั้งนั้นค่ะพวกนี้ อวบอวบอันอันทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้อง ป๊อดพุ่น พุ่นไข่เห็ดละโงกยุ่งเหงาไหมพุ่นอันนึงค่ะ อือสะอ่อนเห็ดค่ะพี่น้อง เอาดอกนี้ก่อนค่ะพี่น้อง ค่ะ เอาเบิ่งพุ่นออกค่ะ งามค่ะค่ะพี่น้อง สองดอกนี้ก่อนนะจ้า ขาตุ๊กตาเลยเมียเป็นกำเลยนะคะพี่น้อง โอ้เดี๋ยววรรณภาใหญ่กล้องอีกเนาะค่ะเนาะมันไก่เกินค่ะ อุ้ย ตูดปูดติดเปียดรุ่นเดียวกันหมดเลยค่ะพี่น้อง ปาดขาไหม เป็นตาสะอ่อนแห้งดิ นี่มุมนึงค่ะพี่น้อง ป้าดหมูนี่ลืมลืมนับจักดอกบุค่ะรุ่นเดียวกันเลย หมูท่านนี่ บานเลยค่ะเป็นตุ้มๆพร้อมกันหมดเลยค่ะ เดี๋ยวไปเอาเห็ดละโงกเด้อค่ะพี่น้องป้าด ดอกหนึ่งบานค่ะ เหลือไข่หนึ่งแต่ว่าไข่ใหญ่ใหญ่ ไข่ใหญ่ๆป้าดพุ่น เปื่อยเนาะค่ะเนาะวรรณภาตัดออกหลายๆเด้อค่ะ เป็นหนอนเป็นเปื่อยจ้ะ อ่านไข่ ไดโนเสาร์อีกแล้วค่ะ มีไข่เดียวเด้อจ้ะพี่น้อง โอ้มีหมูอ่ะ ไม่ขีด เอ้ยงามคักใหญ่ พร้อมเด้อค่ะเด้อ เห็ดเผิงนกยุงค่ะ มาเด้อมาฟ้อนน้ำกัน เด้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 พูดน่ะ ป๊าดดอกนี่คือใหญ่แท้ พูดน่ะ ป๊าด นี่นี่ เห็ดผึ้งนกยูงค่ะ พูดน่ะค่ะพี่น้อง นี่ ป๊าดหมูนี่ไหมเดี๋ยวเอาไปตองขึ้นก่อน ป๊าดพี่ ป๊าดค่ะพี่น้องเนี่ย เนี่ยคุณนะคะ เอาค่ะพี่น้องวรรณภาได้กางโฮมเก็บเห็ดเด้อค่ะ นี่ กางโฮมเก็บเห็ดเลยมันห่อนค่ะพี่น้อง คือมองห่อนคักแน่ เอ้ยออก งามคักแน่ สุดยอดเลยค่ะอืมตัดเอาสิหลุดค่ะพี่น้อง ป๊าด พี่อีกข้างนี่สามดอกสี่ดอกค่ะพี่น้อง เออตรงนี้นี่ดอกน้อยค่ะ กังห่มเก็บเห็ดมันห่อนค่ะพี่น้องมันเหลี่ยมตา มันไม่สวยค่ะ แบบนี้เลยเอาแบบนี้เลยค่ะ แด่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 พี่น้องเอ้ยออกน้ำทางยางคุณวรรณภาตั้งกระตาไว้คุณค่ะบางเนี้ย บางเนี้ยค่ะทางยางเมีย โอ้แดงจึงคืงค่ะมีแต่ดอกสวยๆค่ะ เด้อ พุ่นจีนึงอยู่ข้างล่างค่ะพี่น้อง จีนึงหรือสองจี ว้าดออกงามค่ะ ค่ะ ดอกบานดอก ตูม ค่ะเป็นคู่เป็นคู่พี่น้องมึง พุ่น ป๊าดพุ่นจ้ะพี่น้อง เรียงไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ เก็บทีละสองละสองค่ะพี่น้องแล้วก็ย่าวไปหาหมูเพิ่นข้างล่างค่ะ ทีละคู่เลย นี่ นี่ ข้างล่างค่ะ โคตรอีหลี งาม โอ้ยมามามา มาเอามาเอา มามามา นี่เต็มเต็มกระตาแน่นอนอยู่นี่นั่น ป๊าด โคตรอีหลีค่ะ พี่น้องเอ้ย เนี่ยเหลืองอุยหุยอยู่ พุ่นสาวเปียวห้องกะกากอยู่เทิงพุ่นค่ะ อ้าวพวกเนี่ยเบิ้งเนี่ยเบิ้งเนี่ยกับเบิ้งเนี่ยเบิ้งเนี่ย เอา เออ เอ้ยอย่าเป็นลาจังหน่อยมาแต่ไกลๆพี่น้องเอ้ยป้า งามคักงามเนี่ยทั้งตุ่มทั้งจีป้า ออกพี่ลึกพี่ลือ ว้าดไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ แม่ห่องสอนค่ะพี่น้อง <laughs> อือฮึ โอ้ก็จะไม่นั่น ออกกวางกันคักเนาะ ป้าทองคือเหลืองอุ้ยหุยงามเถอะดิ กระตาอยู่ใส่ อุ้ยสองหมูนี่เต็มตา พอดี ป้าดขาพ่นไหม ฮึ จุ่มอ้อมต้นสนได้ไหม เอิญหมูมาเบิ่งค่ะพี่น้อง เอา เต็มตาเลยสองหมู พูนะ สดสดเลยไม่เน่าสักอันเลยอ่ะ เหลืองอุยหุย สุดโยกละโงกดอกเดียวจ้ะพี่น้อง อืม โอ้ย อันนี้ถุงเท้าเพิ่นแบบเปื่อยแล้วเนาะค่ะเนาะ วรรณภาตัดออก อืดคืออยู่ไก่แท้หมู่เพิ่นเนาะ มาหันดอกบานมานี่ไข่เพิ่นค่ะพี่น้องป้าด ปักใหญ่ค่ะ ใหญ่คักพี่น้องเอ้ย ปานไข่ไดโนเสาร์อีหลีเด้อ เสียงงัวเขาเจ้าป้องแรงป้องแรงอยู่เนาะ อุ่นใจค่ะไปทางไหนก็ได้ ยินเสียงงัวค่ะพี่น้องวันนี้ค่ะพี่น้องทั้งไข่ทั้งจุ่มมันค่ะหมู่เดียวกันค่ะงามค่ะงามเนี่ยจ้าพี่น้อง สะออนค่ะ เอาไว้ก่อน มดแดงเฝ้า งามค่ะงามเนี่ยค่ะพี่น้องฝีมือวรรณภาเด้อจ้าพี่น้องผู้เดียวแขนแขนเด้อค่ะ <laughs> เต็มไปทางผุน พักยกแล้วบ่ โอ้หมานคักเนาะผุนทางผุนก็สวดแล้วค่ะพี่น้อง ดมยาแล้วบ่ ไปลงเมื่อบัดที่นี่เฮา เอาค่ะพี่น้องเดี๋ยวดมยาดมหยังละมันฮ้อนมือนี่ สวดกระตาร้องเบิ่งเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะเบิ่งเนี่ยงามค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อค่ะอือปวดแขนวางซะก่อน เดี๋ยววรรณภาจะได้ลงเมื่อแล้วค่ะ แขนแขนข้างหิวกระตาย่านมีกามอยู่ขากลับพะเยาเนาะค่ะเนาะ จังไดกะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะพี่น้องขอบพระคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจค่ะคลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ เอาสวัสดี เอฟ ซี นะพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไป
ไป